โอเคค่ะ วันนี้ขอดูในพลังงานกองนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณนะ ต่อจากนี้นะ ขอให้พี่ไพ่ออกมาถูกต้องและแม่นยำ พลังงานกองนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะ ดังนั้นอย่าเก็บไปเครียดอย่าเก็บไปซีเรียสอย่าเก็บไปใส่ใจ ถ้าตรงให้ทุกคนกดหนึ่งรับไปนะ แต่ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านไปได้นะคะ ใครจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวเมย์จะเล่าให้ฟังว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไรนะ ใครจะเข้ามาเปลี่ยน ชีวิตของพลังงานกองนี้คะ ขอดูหน่อยนะ เปลี่ยนจริงอะทุกคนขึ้น The Sun คือแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเวอร์ เดี๋ยวมีเรียงไพ่ก่อนนะ โหยทุกคน พี่มีกดด้วย กดหนึ่งดีกว่า โหยทุกคน โอ้โห แบบ อืมทุกคนคือแบบ กองนี้เป็นแบบว่า จริง ๆ ก็ impossible เนี่ยคือแบบเป็นไปไม่ได้อะกองนี้นะ แต่ไพ่มันออกแบบนี้นะคะ ทุกคนกดหนึ่งรับพลังงานดีๆ นะ จริง ๆ ให้ดูเลยขนลุกมาก เห็นไหม คือขนลุกจริง ๆ นะ อืม ใครจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณน่ะมีอุปสรรคมาก ความรักก็ไม่สมหวังนะ การเงินของคุณน่ะก็อยู่ในขั้นแบบ ต้องวิกฤตแล้วอะ คือเหนื่อยมากนะคะ กับการหาเงินน่ะ ดึงกลืน คือดึงชักหน้าไม่ถึงหลังเหนื่อยมากๆนะคะ เหนื่อยมากๆนะ แต่เซนส์คุณจะบอกนะคะ เซนส์คุณจะบอกว่า คุณจะเจอนะ พลังงานกองนี้เตรียมกดหนึ่งรับไปเลยนะคะ คุณจะเจอ หนึ่งลาภลอยก้อนโต นะคะ พลังงานกองนี้นะคะลาภลอยก้อนโตนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกายสบายใจนะคะ แล้ว อีกข้อหนึ่งนะคะ คุณจะเจอกับความรัก นะคะอุ้ยขนลุก ความรักของพลังงานกองนี้นะคะกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ คือเป็นคนที่ ให้ความสุขคุณได้ ให้ความสุขกายสบายใจคุณได้นะ เป็นคนที่มีอำนาจอะเป็นคนที่มีบารมีมาก คนที่จะเข้ามาตอนนี้นะคะ <sighs> หมีมี่ว่า ปีนี้นะ ปีนี้นะคะ นับตั้งแต่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ปีนี้เลยนะคะ โชคลาภก้อนใหญ่เนื้อคู่นะคะ สำหรับคนที่ มีครอบครัวแล้วนะ คือจะได้บุตรนะคะ จะได้บุตรแน่นอนอะ The Sun อะได้บุตรแน่ แล้วบุตรนี้จะมาพร้อม ถ้าท้องปุ๊บจะมาพร้อมกับ ดวงเศรษฐีอะ ดวงอุ้มเงินอุ้มทองมาให้พ่อแม่นะ คนนี้เลยนะคะ เนื้อคู่ก็จะมานะคะ อดีตที่ผ่านมาของคุณมันแย่มากนะคะ ตอนนี้ไม่เป็นไรนะ มันผ่านมาแล้วนะคะ อดีตไม่ว่าจะเป็นความรักนะ การเงินนะ สุขภาพนะคะ ของคุณมันแย่มากๆก่อนหน้านี้มันเหมือนกับแบบ ฉันจะไม่มีดี ฉันจะไม่ได้ดีอะไรเลยเหรอ เนี่ยค่ะ ถึงเวลาของคนพลังงานกองนี้แล้วนะคะ คนพลังงานกองนี้เตรียมได้เลยนะคะ โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ เจอแฟนใหม่ สายเปย์ นะคะ เจอแฟนใหม่สายเปย์แฟนเนี่ยคือแบบ รวยมากๆ สามารถคุณได้คุณได้ คุณอยากขออะไรนะคะ บ้านรถที่ดินเขามีให้คุณเสมอ เขายอมคุณหมด คุณจะขออะไรนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ถ้ามาดูกองนี้นะคะ รอรับโชคลาภก้อนใหญ่ได้เลยนะคะ แล้วคนที่คุณอยู่ด้วยตอนนี้แหละ คนคนนี้แหละนะคะ คือเนื้อคู่ของคุณ คนที่มาดูกองพลังงานกองนี้นะ คนที่คุณอยู่ตอนนี้นะคะ คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ อดีตไม่เป็นไร อดีตคุณจะเจอคู่กรรมมาเยอะนะคะ แต่ตอนนี้คุณจะเจอคู่แท้สำหรับ คนโสดนะคะ คนโสดคุณจะเจอคู่แท้แล้วนะคะ ปีนี้แหละ แต่ถ้ายังไม่มานะ หนึ่ง รอลาภลอยได้เลยอะโชคโชคลาภก้อนใหญ่อะสิบเหรียญเนี่ย มันจะใหญ่ขนาดไหนอะ มิมี่ว่า เจ็ดหลัก โชคลาภก้อนใหญ่ของคนพลังงานกองนี้เจ็ดหลัก เพราะว่ามันมีอะไรมากไม่ได้แล้ว เพราะว่าสิบเหรียญ ถ้าเก้าเหรียญโอเคไม่จะบอกเจ็ดอ่าหกหลักห้าหลักใช่ไหม แต่สิบเหรียญขอเป็นเจ็ดหลักนะคะมิมี่ รู้สึกว่าพลังงานกองนี้จะได้ลาภลอยเจ็ดหลักนะคะ แล้วก็ได้แฟนที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆ จะมาสักที ใส่เปย์ด้วยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงเปย์มากอะถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายก็เปย์มากอะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่อะเจ้าคนนายคนมีคนนับหน้าถือตานะคะ เป็นระดับสูงนะคะ เป็นระดับเจ้าของบริษัทนะคะหรือ ซี อี โอ อย่างนี้เนาะ เป็น ซี อี โอ เจ้าของบริษัท หรือถ้าเป็นข้าราชการก็เป็น ชั้นสูงแล้วอะไม่ได้แบบน้อยๆน่ะ อืม เขาจะเชื่อฟังคุณมากนะคะ ขอปรบมือให้กองนี้ได้ไหมอะ เนื้อคู่คนนี้เขาจะเชื่อฟังคุณมาก นะคะ เขาจะเชื่อฟังคุณมากๆเลยตั้งแต่ นี้นะคะ ตั้งแต่ณคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ตั้งแต่คุณมาเจอคลิปนี้แล้วนะ ขออดีตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านไปเมื่อก่อนนะ คือ ผิดหวังซ้ำซ้อนเรื่องความรักนะ การเงินแย่มากนะคะ อืม ทนอยู่กับ การงานที่ไม่ คือหดหู่ พลังงานลบนะคะอืมแต่ไม่เป็นไรนะนับจากนี้นะคะ The Sun ขึ้นแล้วนะคะ เซนส์คุณจะบอกนะคะ เซนส์คุณลางสังหรณ์ของพลังงานกองนี้ลืมบอกไปเนาะ เพราะว่าขึ้นอันนี้เนาะ พลังงานกองนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีเซนส์นะคะลางสังหรณ์แม่นยำมีเซนส์นะคะ ดีมากนะคะลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ ปีนี้แหละเขาจะส่ง ลาภก้อนใหญ่มาให้โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อคู่มาให้นะคะ การงานมาให้ The Sun นี่คือ ครอบจักรวาลอะ The Sun นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ คือจักรวาลดีหมดของจักรวาลมารวมที่ The Sun หมดแล้ว อืม ถ้าขึ้น The Sun ก็คือแบบกองนี้ อืม โอเค เราไม่ได้ขึ้นดาบไงขึ้นดีหมดเลยนะคะ คือกองนี้ดีหมดเลยนะ ปรบมือได้ไหมอะดีมาก เดี๋ยวจะเจอนะคะ โชคลาภก้อนใหญ่เจ็ดหลักนะ เราจะเจอเนื้อคู่นะคะสำหรับ จะเจอเนื้อคู่สายเปย์นะคะ รวยมากนะ จะเจอเนื้อคู่สายเปย์รวยมากสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ หวังจะมีลูกก็จะได้มีลูกนะคะ ตามที่ พี่ไพ่บอกนะ ก็จะได้มีลูก มีลูกเสร็จแล้วลูกเนี่ยแหละจะเป็นลูกที่หอบเงินหอบคำหอบทองมาให้พ่อกับแม่นะ ร่ำรวยนะคะ แล้ว คนที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ แต่งงานกันแล้ว แล้วมาเจอกองนี้ก็คือเป็นเนื้อคู่กันนะคะ โอเคนะ จะเจอเนื้อคู่แล้วปรบมือ คนในกองนี้คนโสดขอให้เจอเนื้อคู่ไวๆ คนที่เขายอมคุณทุกอย่างนะ เปย์คุณยอมคุณทุกอย่างนะ โอเค ไปแล้วนะ ปรบมือ ให้ร้อย ให้ล้าน ให้ล้านเต็ม <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย